อ่ะ อีกข่าวหนึ่งที่เราจะแจ้งก็คือตอนนี้บล็อกของ Raging Surf เนาะมันแปลไทยว่าอะไรคลื่นพิโรธใช่ไหมถ้าเกิดจะแปลแบบลิเกลิเกหน่อยคลื่นพิโรธ
<laughs> ก็น่าจะได้นะ
ที่ที่กำลังจะออกของญี่ปุ่นน่ะ
ใช่ฟูลิส
อ่ามันก็ full list
ฟูลิสมาแล้วนะ
มาแล้ว การ์ดที่น่าสนใจก็จะมีอะไรบ้างก็จะตัวนี้เลย Fortress อี เอ็กซ์ นะฮะ
อ่า ตัวแรกเลยเป็น Forretress อี เอ็กซ์ นะ
ยูกิมิโนโกะเนาะอ่า
ใช่ เป็นพืชเพียงใบเดียวของบล็อกนี้นะ
<laughs>
<laughs> บล็อกบล็อกนี้ทั้งบล็อกอ่ะ ใบนี้คือพืชเพียงใบเดียวในบล็อกเลย
โปเกมอนก็ยังคงคอนเซ็ปต์พืชลูกไม่น้อยทุกบล็อก
<laughs> แล้วผมก็ so sad เลย อันนี้นะ เอ่อ ใช้เป็นเทราเทเลสตอลพืช ใช้พลังงานน้ำนะสองลูก สร้าง damage ร้อยสี่สิบ ใส่ตัวข้างหน้า แล้วก็ยิงข้างหลัง ยี่สิบ ตัวหนึ่งนะ
อืม
ถ้าถ้าโจมตีดูค่อนข้างเบาแล้วไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่จุดจุดดีของเขาอย่างหนึ่งคือความสามารถของเขาฮะ
ทำอะไรได้ครับความสามารถ
คือเมื่อโดนน็อกจากตำแหน่งต่อสู้เนาะทอยเหรียญถ้าออกหัวอีกฝั่งจะได้ไพ่การ์ดรางวัลลดลงใบหนึ่งเลย
ก็คือเหมือนตีตัวหนึ่งไพรถ้าเกิดออกหัว
ใช่ ใช่ถ้าเราทอยออกหัวนะ
อ๋อ
แล้วก็มันเป็นพืชที่เล่นน้ำเนาะสามารถเอาไปใส่ใส่เพื่อเพิ่มความหลากหลายธาตุน้ำได้
อืมเป็นตัวเลือกที่ก็โอเคนะเอาไว้ตี
ใช่ เอาไว้เคาน์เตอร์ลิซาดอนเทเลสตอลมืดของบล็อกเพลิงราชาเพลิงกาฬก็ได้ด้วย
อ่า แต่ว่าเป็นของอนาคตอีกทีนะของไอ้เพลิงเพลิงอะไรนะคลื่นพิโรธ
ใช่ ใช่ สมมุติว่าเราเล่นน้ำแล้วเจอลิซาดอนไฟอย่างเงี้ย แล้วเขาแปลงเป็นเทเลสตอลมืดเนาะ เราก็สามารถแปลงเป็นตัวนี้ ซึ่งเป็นธาตุพืชที่ลิซาดอนมืดแพ้ได้ แต่ว่าจะจัดการเล่นยังไงนี่ก็ต้องรอดูอีกทีนะ
โอเค อีกใบที่น่าสนใจเขาจะเป็น Gabius Gabius อี เอ็กซ์ Terastal น้ำนะฮะ ใบนี้ก็คือเป็นใบที่เขาบอกว่าจะมาทำให้เด็กต่อสู้สามารถพังงาดได้อีกครั้ง หลังจากที่แบบโดนกดมานาน
อืมไม่ใช่ว่าติ่งลู่มานี่ก็พังงาดมาช่วงนึงแล้วเหรอฮะ
ติ่งลู่มานี่มันมันเหมือนจะพังงาดนะ แต่มันก็ก็ก็หายไปเลยกระแสติ่งลู่
อารมณ์แบบมันกำลังจะเงยขึ้นแล้วก็โดนตบหัวกดลงมาเหมือนเดิมเลย
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ ก็ความสามารถของกาเบียนะครับท่าแรกนะครับก็ Hydro Lander นะครับใช้ใช้ท่าต่อสู้แค่ลูกเดียว แค่ลูกเดียวนะ
อืมใช่น้อย
ร้อยหกสิบ damage แล้วสามารถอ่าเอาพลังงานต่อสู้เนี่ยจากหลุมของเราอ่ะสามใบติดที่กับโปเกมอนใน bench ตามใจชอบ
อืม
อันนี้อันนี้แต่ผมว่าติ่งลูกน่าจะพังอาจกว่าเดิม
ใช่
<laughs> ถ้าเป็นอันนี้ แล้วท่าสองของเขานะครับ Sonic Drive นะครับ discard สอง energy ของโปเกมอนนี้เนาะจะทำร้อยร้อยยี่สิบ damage ให้กับโปเกมอนอีกฝั่งได้หนึ่งตัว ตรงไหนก็ได้
อืมแสดงว่ามานาฟี่จะจำเป็นสำหรับแพทในค่อนข้างเยอะนะ
ก็ผมว่าก็ยังจำเป็นตลอดไป
ใช่ แต่แต่ดูสิฮะ ดูความแตกต่างระหว่างธาตุอื่นๆกับธาตุลูกแม่น้อย เอ่อยูกิมินาโกะเมื่อกี้ตัวนี้หนึ่งหนึ่งพลังงานนะโจมตีหนึ่งร้อยหกสิบได้พลังงานจากหลุมด้วยสามใบ
อืม
ในขณะในขณะที่ยูกิมินาโกะเนี่ยสองพลังงานได้แค่ร้อยสี่สิบ
แล้วแล้วกาเบียสเขาหนีฟรีด้วยนะกาเบียสของตัว อี เอ็กซ์ Terastal น้ำเนี่ยหนีฟรีด้วย
อืมค่อนข้างดีนะ
อืม
<laughs> ใช่ใช่สิ ตัวตัวนี้ก็น่าน่าสนใจฮะแมนไท
แมนไทเหรอครับ
ใช่
นี่ทำอะไรได้ครับแมนไท
ก็หนีฟรีนะ เป็นพื้นฐานแล้วก็ถ้าโจมตีไม่ใช่พลังงานเลย ฮิวรักษา ความเสียหายหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ให้โปเกมอนบน bench เราหนึ่งตัวได้เลย
ก็คือเอาแมนไทเข้ามาแทงว่างั้นเถอะ
ใช่ หรือจะขึ้นมาเพื่อเตรียมหนีฟรีก็ได้
อืมก็ดูมีประโยชน์อยู่
อ่าดูมีประโยชน์แต่ว่าจะไปกับ deck ไหนอะไรบ้างนี่เดี๋ยวต้องดูอีกที ก็อีกตัวเป็นไอ้ตัวนี้ผมจำชื่อไทยไม่ได้นะมันชื่ออะไรนะ
แมลงอะไรนะกุโซกุโมชะอะไรสักอย่างใช่ที่เขาเรียกว่าแมลงกุสมากันนะ
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ที่เป็นโปเกมอนหลักของกุดมาของ ซันมูนเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ซันมูน
ใช่ ซันมูนทันซันมูนถูกแล้ว
เออซันมูนถูกแล้ว <laughs> ก็ตัวนี้ ถ้าโจมตีแรกค่อนข้างดีนะ มันจะ damage ยี่สิบ คูณตามจำนวนการ์ดบนมืออีกฝั่งเลย
คุณการดบนมือเนาะเราเอาไว้สู้กับ
ใช่
deck ไหนพวก deck ที่มือเยอะๆก็มีหลาย deck ลอส
ใช่พวกพวก deck มือเยอะๆลอสก็มือเยอะ
อ่าก็ชาไนท์พวกนั้นใช่ไหมที่มือเยอะอืม
ใช่ แต่ลอสนี้ถ้าถ้าเขาเล่นเป็นลอสลอสเล็กนี่น่าจะเอาเคาน์เตอร์ไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเขาแบบผสมพวกตัวโตอย่างกิลาติน่าหรือวีอื่นๆอะไรเงี้ย ตัวนี้น่าน่าจะทำ
อ๋อ
damage ได้ดี
ครับ
แล้วก็เป็นตัวหนึ่งไพ่นะ
ต่อไปก็อีกตัวที่น่าสนใจก็เป็นทาปูโคโค่นะครับ ตัวนี้นะครับทาปูสายฟ้าที่เหมือนจะลูกรักเหลือเกินออกบ่อยเหลือเกินได้ร่าง อี เอ็กซ์ ได้ร่าง V Max ได้ร่าง V ขาดแค่ V Star แต่ผมว่าแค่นี้เขาก็ลูกรักสำหรับทาปูแล้ว เพราะว่าดูตัวอื่นก็
ใช่ ในในบรรดาทาปูทั้งหมดอะตัวนี้มามาบ่อยสุดละ
โอเค เรามาดูท่าต่อสู้กันนะครับ อ่า Revenge Shock
แล้วแล้ว ไหนไหนทาปูพืชของผม
Revenge Shock นะครับ สามสิบ damage ถ้าโปเกมอนอีก อ่า ฝ่ายเรานะครับ มีการน็อกเอาท์เกิดขึ้นเนาะ ใน turn ที่แล้วเนาะ เราจะบวกอีก เก้าสิบ damage แล้วอีกฝั่งจะติด Paralyze ก็คือติดชา
อืม
อืม
โหดโหดร้ายนะติดชาเนี่ย
ใช่ ก็คือแบบรอให้เขาน็อกเราตัวไหนก็ได้ ตัวจะน็อกมันไทยก็ได้ อย่างเงี้ย สมมตินะ เราก็เอาทาปูเนี่ยไปช็อตเขา
ใช่
เขาก็ชา การชาหนึ่ง turn เนี่ย คือ
ส่งผลเยอะนะ
ส่งผลเยอะมาก
ในในบรรดาสถานะทั้งหมดผมส่วนตัวผมว่าสถานะชาคือ เอ่อแรงที่สุดละ
ใช่ เพราะว่าหยุดชะงัก turn เขาด้วย
ใช่
อ่า
เพราะถ้าถ้ายังหลับอ่ะยังมีโอกาสตื่นได้ง่ายๆหรือ ไหมหรือพิษอย่างเงี้ยมันมันสร้าง damage ไม่เท่าไหร่ไง
ใช่ใช่
หรือสับสนเรายังมีโอกาสแบบว่าทอยออกหัวโจมตีได้ไงแต่ชานี่คือหมดสิทธิ์ทุกอย่างเลยต้องสลับอย่างเดียวเลย
ต้องใช้สลับอย่างเดียวอ่าแล้วก็ถ้าโจมตีอีกอันก็ใส่ฟ้าสอง ใสหนึ่งนะร้อยแปดสิบ damage ทิ้ง Energy หนึ่งใบก็เอามาตีธรรมดาก็ได้นะร้อยแปดสิบ
ใช่
อ่า
อ่าตัวต่อไปนะก็ที่น่าสนใจจะเป็นการ์ดอนนะเป็นโปเกมอนอ่าต่อสู้เนาะ
ครับเป็นโปเกมอนต่อสู้
ใช่ซึ่งสามารถ combo กับกาเบียสได้ที่เป็นเทเลซอลน้ำนะ เพราะว่าการ์ดอนนี้มันจะมีท่าโจมตีที่รุนแรงมากๆอันหนึ่งฮะคือท่าที่สองของมันคือแมกมาเพิร์ด เราสามารถทิ้งพลังงาน ได้สูงสุดสี่ลูกนะจากโปเกมอนบนบอร์ดของเรา แล้วก็ damage จะหกสิบคูณจำนวนที่เราทิ้งเลยฮะคล้ายๆปอเจียนเลย
ก็คือสองร้อยสี่สิบเนาะ
ใช่
ก็แต่แบบก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับพื้นฐานที่เป็นโปเกมอนไร้กฎ
ใช่แล้วก็เป็นไพ่เดียว
ต่อไปก็เป็นใบนี้ครับฮูป้า อี เอ็กซ์ นะครับ อันนี้เป็น Terastal นะ Terastal ต่อสู้ เพราะว่าปกติฮูป้าเขาเป็นธาตุมืดเนาะ
อืม
ก็คือใบเนี้ยเขาบอกว่า Energy Crush นะครับ ห้าสิบ damage ตามจำนวน Energy ของโปเกมอน คู่ต่อสู้เนาะ
ทุกตัวนะ
ทุกตัวใช่ ทุกตัวเลย ถ้าเกิดว่า deck ไหนที่เขาฟาร์มจี้เยอะฮูป้าเขาก็พร้อมที่จะต่อยทุกตัว
ถ้าโจมตีคล้ายๆ เหมือนเหมือนของอันนั้นอะ ไอ ที่เป็นคอย อี เอ็กซ์ สายฟ้าที่มาบล็อกแรก
อ๋อ
เออถ้าแต่ว่าทูป้าดูจะทำง่ายกว่าเพราะมันเป็นพื้นฐานนะ
ใช่เป็นพื้นฐานครับ ติดสอง Energy แต่ว่าพลังงานมืดนี่อาจจะต้องใช้ Engine กับอ่ากาล่าไฟเยอร์แล้วก็ใช้ย้ายพลังงานเอา
ใช่เหมือนที่ผมทำในคลิป อาบ็อก อี เอ็กซ์ นะ
อืมอืม ถ้าอีกท่าก็คือสองร้อย damage แล้ว turn หน้าก็ใช้ท่านี้ไม่ได้ เราก็ส่วนใหญ่เขาใช้ท่าแรกแหละ Energy Crush ใช่ไหม
ใช่
โอเค จากนั้นก็อีกตัวเลย อันนี้อ่าชื่อไทยอะไรเนี่ย
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันฮะ
อ่าไม่รู้เหมือนกันเป็นโปเกมอนดาวตกนะตัวนี้ ตัวนี้เขาทำอะไรได้ครับ
ไอความสามารถของเขานะถ้าถ้าใน turn ของเราแล้วตัวนี้มันอยู่บน bench นะถ้าเราติดพลังงานให้มันอ่ะมันสามารถ สลับตัวเองขึ้นไปข้างหน้าได้เลย ก็คือเหมือนเป็น Energy Jet ภายในตัว
อืม
แต่เราว่าเราติดพลังงานอะไรก็ได้ให้ให้เขานะเขาจะสลับตัวเองขึ้นข้างหน้าเลย
แล้วถ้าโจมตีก็โอเคด้วยนะ Gravity Tackle ยี่สิบ
ใช่
damage นะครับ คูณค่าหนีอ่า
นะ ใช่
ของ Active ของเขาเนาะ
ก็ถ้าเล่นก็คงจะเล่นกับพวก พวกอ่าวาไนเดอร์ อี เอ็กซ์ หรือไม่ก็สนามของติ่งลู่ฮะที่มันเพิ่มค่าหนี
อืม นี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ตัวนี้คนเป็นที่ฮือฮามากตอน spoil มา จิราชิ
ใช่เป็นพื้นฐาน
ส เตลล่าเวลเป็นพื้นฐานเนาะเขาบอกว่าโปเกมอนใบเนี้ย ถ้าเกิดมาอยู่บนสนามเนาะโปเกมอนอีกฝั่งอ่ะจะวางเม็ด damage ให้กับโปเกมอนของเราไม่ได้บน bench นะ
อ่า วางเม็ด damage จากท่าโจมตีนะ
ครับจากท่าโจมตีบนเบนซ์หลับใบใด
แล้วก็เฉพาะเฉพาะโปเกมอนพื้นฐานอีกฝั่งด้วยที่ทำไม่ได้ ก็คือโปเกมอนพื้นฐานอีกฝั่งท่าโจมตีเขาอะจะไม่สามารถวาง
อืม
damage ที่เป็นเอฟเฟกต์ใส่โปเกมอนของเราได้
แก้อะไรยามิรามิ
ใช่ ก็ถ้ายามิรามิใช้ท่าโจมตีก็ไอตัวนับ damage ที่ยามิรามิจะวางได้ก็ต้องวางใส่ตำแหน่งสู้เท่านั้นนะ
อีกใบก็เป็นนี่นะครับกิมมิกู อี เอ็กซ์ นะฮะ
อืมทองนะตัวทอง
ใช่เขาในเกม <laughs> ในเกมเขาแซวว่า
ตัวเงินตัวทอง
Go Experience ตัวนี้
อืม
อันนี้ทำอะไรได้บ้างครับ
พอสามารถนะ turn ละครั้งนะใน turn ของเราเองจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าตัวนี้อยู่ตำแหน่งสู้นะจั่วสองใบแทน แต่ว่าทีเด็ดของเขาอ่ะคือท่าโจมตีฮะ ใช้เพียงหนึ่งพลังงานเหล็กนะพื้นฐาน
ครับ
พลังงานเหล็กหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าโจมตีเขาบอกว่าเลือกทิ้งพลังงานพื้นฐานบนมือเรากี่ใบก็ได้นะ damage ท่าโจมตีนี้จะเท่ากับจำนวนที่ทิ้งคูณห้าสิบ
กี่ใบก็ได้
ใช่ ตัวต่อไป อันนี้ผมก็ไม่รู้ชื่อไทยเหมือนกันนะ
นกกระยางนะ
<laughs> บอมเบอร์เดียร์หรือเปล่านะ
<laughs> อ่าตัวนี้ทำอะไรได้ครับเห็นเขาก็ชอบกันหลายคนนะเป็น
ตัวนี้ผมว่าก็ดีนะ ถ้าถ้าโจมตีแรกของเขานะหนึ่งพลังงานนะอะไรก็ได้ ถ้าเราเริ่มก่อน เราสามารถใช้ท่าโจมตีนี้ได้เลยใน turn แรก ปกติแล้วคนเริ่มก่อนจะยังใช้ท่าโจมตีไม่ได้เนาะ แต่ตัวเนี้ยท่าเนี้ยสามารถใช้ได้เลย แม้เราจะเริ่มก่อน ก็คือ ค้น deck เรานะ หาโปเกมอนพื้นฐานสามตัว แล้วก็วาง bench เลย
อืม
ใช่ ช่วยตั้งได้เลยเริ่ม
ปูบอร์ดไวมาก
เริ่มก่อนแต่แบบว่าแบบเออ Nest Ball ไม่มี Hyper Ball ไม่มีบัตร วี ไอ พี ไม่ขึ้นอะไรเงี้ย เรามีตัวนี้อยู่ข้างหน้าเรา ติดพลังงานแล้วก็กดท่าของมันได้เลย
ใช้หนึ่งลูกด้วยนะลูกเดียว
ใช่หนึ่งลูกอะไรก็ได้นะ เราได้ได้ bench ถึงสามตัวเลย แล้วก็ท่าที่สองมันนะ ก็ ใช้พลังงานสามลูกนะหนึ่งร้อยสามสิบ damage สามารถสับโปเกมอนเนี่ยกับการ์ดทั้งหมดที่ติดอยู่เข้า deck ได้
ก็คือเอามาเรียกเสร็จแล้วก็หมดหน้าที่ละกลับก่อนที่จะโดนน็อกหรือโดน
ใช่
เค โอ ไป
ใช่ สมมุติว่าเราเปิดเป็นตัวนี้เราเริ่มก่อนเนาะเราติดพลังงานใสหนึ่งลูก แล้วก็เรียกเรียกโปเกมอนพื้นฐานลง bench หลังจากนั้น turn ถัดไปเราติดเทอร์โบให้มัน แล้วก็โจมตีอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอามันหนีกลับเข้า deck ไปกันกันการโดนน็อกได้ เพราะว่า
อืม
เลือดเขาค่อนข้างบางเนาะสองร้อย
ใช่ครับ
ถือว่าถือว่าดีนะค่าหนีก็หนึ่งด้วยไม่เยอะ
ต่อไปก็อีกใบก็จะเป็นผ้าคลุมนะครับก็จะ เจโจจูลัสเมนทัลล่ะ ถ้าเกิดว่าโปเกมอนที่ติดการ์ดเนี้ย
กอกอเกลียสหรือเปล่าไม่รู้นะ
ก็เกลียสใช่ไหม
ไม่ไม่รู้นะ <laughs> ผมผมไม่ไม่ไม่แม่น
ก็ ถ้าถ้าโปเกมอนที่ไม่มีกฎอะติดการ์ดใบเนี้ยจะบวกเลือดหนึ่งร้อยแต่ว่า เขาจะได้หยิบไพ่เพิ่มถ้าเกิดโปเกมอนเราน็อก
อืม ก็คือจะทำให้โปเกมอนไร้กฎ ที่ติดมันนะ ได้เลือดร้อยหนึ่ง แต่แลกกับเสียไพ่เพิ่มใบหนึ่งนะ
ใช่ครับกลายเป็นโปเกมอน V อะไรประมาณนั้น
ใช่แต่ก็ยังนับว่าเป็นโปเกมอนไร้กฎนะตัวนั้น
อ่าอ่า
ใช่เพราะว่า เพราะว่าที่บอกว่าหยิบไพ่เพิ่มอ่ะคือผลจากการ์ดตัวนี้นะไม่ได้ไม่ได้เพิ่มกฎลงไปบนตัวการ์ดโปเกมอน
โอเคครับ
ต่อไปเป็นแผ่นดิสนะ Technical Machine Turbo Energize
อันนี้ทำอะไรได้
อันนี้ติดให้โปเกมอนนะ เราจะได้ท่าโจมตีนี้เลย แต่ว่า จะถูกทิ้งการ์ดใบนี้นะ เมื่อตอนจบ turn ของเรา ก็คือถ้าติดปุ๊บเราต้องใช้เลย ก็คือท่าที่ได้รับนะจะเป็นหนึ่งพลังงานใส เทอร์โบ เทอร์โบเอเนใจใช่ไหม
เจ้าโบเอเนใจ
<laughs> ค้น deck ของเรานะ สองใบ Basic Energy พลังงานพื้นฐานสองใบนะ ติดให้กับ bench เราตามใจชอบเลย
อืม
ก็เหมาะเหมาะสำหรับคนเริ่มทีหลังก็ได้นะ ที่อย่างที่ผมบอกว่าคนเริ่มหลังส่วนมากถ้า turn แรกของการเริ่มหลังอ่ะมันจะยังไม่ค่อยมีท่าโจมตีอะไรดีๆ เราสามารถติดอันนี้เพื่อเร่งพลังงานของเราได้
อีกใบก็จะเป็น Technical Machine นะครับ Blind Sight นะครับใบนี้ก็เหมือนกันนะครับติดแล้วมันจะตก drop ตอนจบ turn
ตอนจบ turn
อ่าถ้าโจมตีนี้นะครับใช้สาม Energy ใส่นะครับจะทำหนึ่งร้อย damage ให้กับโปเกมอนที่มี Damage Counter หนึ่งตัว ตรงไหนก็ได้แต่ต้องมี
อืม
Damage Counter ก่อนนะ
อ๋อ ก็คือตามเหมือนตามไปยิงตัวที่เจ็บแล้วอะนะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นเอาไว้ประยุกต์ใช้นะ ช่วง late game ก็ได้นะ แบบว่า เขานับบอสเราหมดแล้วอะไรเงี้ย อยู่ๆเราก็ติดแผ่นนี้แล้วก็ยิงข้างหลังเขาเลยไม่ต้องลากขึ้นมา
โอเคครับต่อไปก็จะเป็น Support เนาะ
support นะแรลลี่ ทอยเหรียญนะ ถ้าหัวถ้าออกหัวเราคน deck ของเราหาโปเกมอนอะไรก็ได้นะสองใบเลยขึ้นมือ แต่ถ้าออกก้อยเราจะได้ค้นโปเกมอนพื้นฐานแทนนะใบเดียว
เป็นการ์ดดวงอีกละ
ใช่ แต่ว่าถ้าทอยออกหัวเนี่ยค่อนข้างดีนะ เพราะเขาค้นอะไรก็ได้เลยสองใบที่เป็นโปเกมอน
อืม อันนี้ก็อีกใบก็จะเป็นเขาอ่านว่าอะไรชันทอลเหรออันนี้เป็นจตุรเทพภาคอะไรนะแบ็คไวท์ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็ทอยหัวก้อยอีกละ <laughs> ถ้าออกหัวนะครับสวิตช์โปเกมอนของอีกฝั่งบน bench มา active spot
ใช่เราเลือกเองเลยนะ
ใช่แต่ถ้าเกิดออกก้อยนี่คือสวิตช์ของเรา
ของเราเอง
ใช่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นบอสแห่งดวง
ทำไม support สองใบนี้ <laughs> เน้นเน้นทอยหัวก้อยกันจังนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
ไปต่อไป
ต่อไปเนี่ยลิกะนะ ดู top deck ของเราสี่ใบนะ เลือกสองใบขึ้นมือที่เหลือสับกลับเข้า deck ฮะ เออไม่ใช่สับกลับเข้า deck ที่เหลือสับแล้วก็ เลือกเอาไปวางใต้ deck นะ สับสับสองใบที่เราไม่ได้เลือกนะ
ใช่
ไปวางไว้ใต้ deck ผมว่าค่อนข้างดีนะใบนี้
เอาไว้ดูด้วยเนาะสี่ใบ แล้วใบไหนไม่อยากได้ก็เอาไว้ใต้เด็ก
ใช่
ใบไหนอยากได้ก็เอาขึ้น
มัน ใช่ มันมันจะคล้ายๆอะไรนะ อาโคมา อันนั้นแต่ว่าอันนั้นดูห้าใบเนาะ เลือกสามขึ้นมือเอาสองไป lost เพียงแต่ว่าอันเนี้ยของเราไม่ต้องเสียการ์ดไป lost แต่เราก็ได้ขึ้นมือน้อยลงใบหนึ่ง
ก็เป็น support ช่วยจั่วทางเลือกอีกใบหนึ่ง
ใช่แต่ที่มันดูดีหน่อยก็คือมันได้ดูสี่ใบนะแล้วเราเลือกของที่เราต้องการนะจังหวะนั้นได้
นะครับ ไม่ต้องการก็เอาไปใต้ก่อน
ใช่ ถ้าอย่างบางคนบอกเอองั้นอาโคมาก็ได้มันก็ใช่แหละแต่ว่าอาโคมามันของมันเราโดนไล่ไปลอสด้วย บางครั้งเราอาจจะไม่อยากเสียมันไปตลอดกาลอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ อันนั้นคือความเสี่ยงของอาโคมานะ
ต่อ ต่อไปก็อีกใบครับ Parasol Lady ชื่อเหมือนไดโนเสาร์เลย <laughs> ผมผมพูดเล่นนะ Shuffle your hand into deck เนาะก็คือเอาการ์ดบนมือกลับเข้า deck แล้วก็จั่วสี่ใบ
ใช่ แต่ถ้าเราเริ่มทีหลังนะ แล้วเป็น turn แรกของเราจั่วแปดแทน
โอ้
ลิเลียเวอร์ชันใหม่ไงฮะ
ลิเลียแต่เบเทอร์
ผสมจัด
ผสมจัด
<laughs> จัดตัวเองนะ
อ๋อ
ก็ถ้าถ้าได้ได้เริ่มคนที่สองอะ turn แรกสุดถ้าใช้ใบนี้ก็น่าจะค่อนข้างดีอะคุ้มเลย
แต่ผมคิดว่าคงไม่ค่อย
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ เพราะว่าเอ่อถ้าเริ่ม เริ่มคนที่สอง turn แรกอะมันก็มีโอกาสใช้ได้แค่ turn เดียว
ใช่ครับ
พอ turn อื่นใช้ปุ๊บมันก็จะเป็น
จัดตัวเอง
เหมือนจัดตัวเอง ใช่
ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็น medical energy นะครับ เป็น energy พิเศษเนาะ พลังงานพิเศษ เขาบอกว่า อ่า ถ้าเกิดใบนี้ติดที่กับโปเกมอนจะเป็นพลังงานไร้สีหนึ่งลูกเนาะ แล้วถ้าเกิดติดจากบนมือจะฮิวสามสิบให้กับโปเกมอนนั้น
อืม
ก็ฮิวนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ย แต่ผมว่าเหมาะนะถ้าเกิดเล่นกับเด็กที่มันแบบ ฮิวได้ แต่ผมก็ยังไม่เห็นอะไรฮิวแรงเท่าบานะตอนนี้นะ ตอนนี้ใช่ไหม
น่าใช่ใช่
บานะอี เอ็กซ์ โอเค แล้วนี่ก็เป็นการที่น่าสนใจทั้งหมดของ คลื่นพิโรธที่ผมไม่รู้ภาษาไทยเขาจะใช้คำว่าอะไรเนาะ
ใช่ เอ้ยมันมันมีของหรูด้วยนะ spoil มานิดนึง
เอ่อของหรูพวกนี้ก็ สวยนะ มีหลายใบที่สวยเลย
ใช่
ดูอย่างดาวเลย ดาวตก สวยมาก
ใช่ผมชอบตัวนี้นะ
ตัวอะไรอะ
เอ่อร่างแรกมันชื่ออะไรนะยูกิวาราชิเหรอ
ร่างแรกของยู น่าจะยูกิวาราชิแล้วตอนนี้ใช่ไหม เออ ก็สวยนะเล่นหิมะ
สวยทุกตัวนะกาวดอนเนี้ยแบบดู powerful มากเลยสมกับเป็น้เทพ
โอ ยดูดูกิวกาดดิเหมือนอนุสาวรีย์อะ
<laughs>
แล้วก็อันนี้ Eventor Eventor นี่เราไม่ได้กล่าวถึงเนาะแต่การ์ด art ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว
ใช่
กับอีกอันหนึ่งที่ผมว่าสวยก็คือกาเบียส กาเบียส อี เอ็กซ์
ใช่ลิลิกะกับพาราซอลเลดี้ก็สวยนะ
อืม
ของพาราซอลเลดี้นี้น่าจะเป็น support หญิงตัวเดียวในในบล็อกนะ
อ๋อไม่ใช่ครับลิกะเป็นผู้หญิงครับ
ไม่ใช่อะ อาลิกาเป็นผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิง
อ๋ออ๋อเป็นสาวเหรอผมนึกว่าเป็นผู้ชายตลอดเลยเนี่ย
เป็นผู้หญิงครับผู้หญิง <laughs> ลิกะผู้หญิงครับ <laughs> ยังไงก็วันนี้ MT Talk เราก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับ ก็
ใช่
ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเราได้นะครับ
ก็เจอกับ MT Talk ใหม่ทุกครั้งนะที่มี full list หรือมี spoil อะไรน่าสนใจใหม่ๆมานะ
ครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ